ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ ลาวพัฒนางวดวันที่เก้า เนาะค่ะ วันที่เก้ากันยาสองห้า หกเจ็ดพี่น้องก่อนจะเข้าสู่แนวทางไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ฝนมืดขึ้นมาแล้วบ่ตกจักเทียพี่น้องค่ะ อ่ามืดออกมืดเขาเนาะค่ะมืดออกมืดเขาแต่กับบ่ตกคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้อง แอดจะลงเป็น แอดคัดออกมาเอาแอดบ่อัดคลิปเพราะว่า บ่แยกคลิปบนคลิปล่างคลิปสิบคลิปหน่วยเนาะค่ะ แอดจะคัดออกมาแล้วก็จะเขียนสถิติไว้ให้พี่น้องเบิ่งว่า สูตรนี้เดินยังไง ชุดนี้เป็นชุดใหม่หมดเลยแต่ แอดเฮ็ดไว้อยู่ในช่องเนาะค่ะระยะการเดินจังสี่เพราะว่าสูตรเฮามันหลายอยู่แล้วส่วนสิมาบ่มากอะ แล้วแต่วาสนาล่ะเนาะพี่น้องเนาะวาสนาแอดนี่ล่ะ สิบบนหน่วยบน สิบล่างหน่วยล่างเนาะค่ะ อ่าอาจะมาบ่นะคะจะมาบ่ ไปเบิ่งที่หลักสิบบนก่อนเนาะค่ะ ที่หลักสิบบน นะคะ เห็นหมดบ่พี่น้องนะคะ สิบบนลาวพัฒนางวดนี้นะคะ สูตรแรก เจ็ดแปดเก้าสองสามสิบงวด ยังมาหลุดแต่ล่อหลุดแล้วนะคะอาจจะเป็นมือนี้ก็ได้เนาะค่ะ สูตรที่สองหกเจ็ดศูนย์สองสิบเอ็ดงวด นะคะ สูตรที่สามห้าหกเก้าศูนย์หกงวด สูตรที่สี่ห้าเจ็ดสามเก้าหกงวดนะคะ หกงวด สูตรนี้สิบเอ็ดงวด นะคะอ่าสิบงวด สูตรที่สองสิบเอ็ดงวด ชนกันบ่ชนกันที่เลขเจ็ดและเลขสอง สูตรที่สามห้าหกเก้าศูนย์นี่หกงวด สูตรที่สี่ห้าเจ็ดสามเก้านี่ก็หกงวด พี่น้องมักตัวใด แคปเอาเนาะค่ะ แคปเอาเด้อพี่น้องนะคะ ลมกำลังมาค่ะมืดแห้งพี่น้องตอนนี้เนาะค่ะ มืด มาลืดถืดเถ่ามาแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องแคปเอาสิบบน เห็นหัวขอแป๊บหนึ่งเวลาพี่น้องแคปมันจะได้เห็น สิบบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ ชนเจ็ดอยู่สามสูตร ชนเก้าอยู่สามสูตรเนาะค่ะ ชนเจ็ดกับเก้า ชนเจ็ดกับเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ที่หลักสิบบนสิมาบ่ อ่าแอดบ่มีเวลาที่จะไปเฮ็ดเป็นคลิปๆคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะค่ะถ้าสรุปแล้วจังซี่มันมาแอดจะเอาสถิติลงให้ นะคะแล้วรอบหน้าแอดจะคัดถ้าสูตรได้เขาแอดก็จะคัดเป็นสถิติไว้ให้อยู่แต่ว่าบ่ได้แยกคลิปเนาะค่ะ อ่าจังเจ็ดแปดเก้าสองสามถ้าเข้างวดนี้อาจจะไปอยู่อีกใบหนึ่งล่ะก็จะเฮ็ดสถิติลงจังซั่น ก็แอดเบิ่งก่อนว่าแอดจะมีเวลาบ่เนาะค่ะ ที่นี่เนาะค่ะแอดก็เลยคัดออกมา เก้าเจ็ดห้า หามีสองตัวหนึ่งแอดคือจับเพราะว่าหา มันติดสูตรเด่นบนเนาะค่ะ สูตรเด่นบนติดหาเยอะมากพี่น้องสิมาอยู่สูตรใดบ่ แอดก็เลยจับไปใส่จับหาเขามาใส่ สูตรหลักสิบเพราะว่าสูตรหลักสิบนี่มีหาอยู่สองตัว แต่แอดจับ สูตรเด่นบนที่ชนห้าหลายๆสูตรเขามาใส่หลักปักหลักสิบนำ จริงๆแล้วสูตรเด่นหานั่นที่มันชนหลายๆสูตรมันไปทั้งสิบทั้งหน่วย เนาะค่ะไปทั้งสิบทั้งหน่วยแอดคือบ่เอาไว้ล่าง อ่าแอดมักบนมันค่อนข้างจะไปหลักสิบหลายกว่าหลักหน่วยนั่งสี่ไหมคะ นะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะหลักสิบบนแอดถอดออกมาก็มีเก้าเจ็ดห้าที่หลักสิบบนเอาพี่น้องแคปเอา เครื่องตัดหญ้าออกมาอีกแล้วพี่น้องเพิ่นคือหูจักว่าแอดอัดคลิปเนาะ <laughs> อ่าแซวหยอกหยอกซื่อๆดอกค่ะเพิ่นก็เฮ็ดตามหน้าที่เพิ่น ที่หลักหน่วยบนนะค่ะบัดนี้ที่หลักหน่วยบนนะคะ ทุกคนมีหน้าที่เฮากับฝ้าวน้ำเวียกเฮาเนาะค่ะ เวียกเพิ่นเพิ่นกับฝ้าวคือกันพี่น้องอันนี้อ่าแซวหยอกหยอกเว้าม่วนซื่อๆดอกค่ะ นะคะ ไปที่สูตรหลักหน่วยบนนะคะ เจ็ดแปดสองสามห้าสิบเอ็ดงวด ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดงวด ศูนย์หนึ่งสามหกเจ็ดงวด สี่ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดงวด แอดขัดออกมาหลักหน่วยมีศูนย์หนึ่งแปดพี่น้องอย่ามาเอาตามที่แอดเฮ็ดเด้อเพราะว่าแอดจับบ่ถือจักเทื่อแอดถึงบ่สรุปนะคะแอดขัดตามสูตรนี้เลยเนาะค่ะ ขัดตามแปดมีตัวเดียวเป็นอย่างแอดคือเอา มันติดสูตร อ่าเด่นบนหลายคือกัน ติดสูตรเด่นบนหลายคือกันพี่น้องแต่จะมาบ่เนาะค่ะ จะมาบ่ พี่น้องมักตัวอื่นมักสองมักหก มักอ่าตัวใดพี่น้องจับได้เลยเนาะค่ะที่หลักหน่วยบนแคปเอาเด้อค่ะ สิบหน่วยบนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอา ใบมันให้พี่น้องแคปใส่กันเนาะค่ะ สิบหน่วยจะมาได้ไหมเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยบน ค่ะเอาแอดจะไปสูตรสิบหน่วยล่างบัดนี้เนาะค่ะ สิมาให้บ่ถ้าจับจังซี่กะเขาให้ในถอยพี่น้องจับง่ายๆแอดก็จะได้เฮ็ดงานง่ายขึ้นนำเนาะค่ะยากปานใดแอดก็บ่ว่าดอกพี่น้องแต่ว่าสูตรมันเดินเนาะ ขอให้สูตรเดิน ไปที่หลักสิบล่างก่อนเนาะค่ะ หลักสิบล่างกับเขาอยู่หลายสูตรมีสูตรเก่าของงวดที่แล้วอยู่เด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่ แอดเพิ่นลืมติ๊กให้เบิ่งว่า อัดแต่ที่แน่ๆคือเดินจังซี่ก็คือบ่ทันหลุดสถิติคือบ่ทันหลุดเนาะค่ะ สูตรมันหลายพี่น้องคัดบ่ถือ อ่าแอดคัดออกมามื้อนี้อาจจะเข้าหลายสูตรสามสูตรขึ้นหรือจะบ่เข้าจักสูตรแต่ไปสูตรไปเข้าอยู่ในสูตรในเล่มที่บ่ได้ถือคัดออกมาจังซี่แหมค่ะ มันก็เลยเป็นอีหยังที่ อ่าแอดเฮ็ดให้แอดกังวลว่าอ่ะคัดถูกบ่น้อพี่น้องเป็นจั่งใดน้อ บ่แม่นแอดบ่ถูกเด้ค่ะพี่น้องแอดคัดออกมาจั่งซี้แอดก็ทุกข์ใจนำคือกันว่าอ่ะ แอดสามารถพาพี่น้องนำทางไปถูกได้บ่จั่งซี้แหมค่ะ ก็เฮ็ดให้เครียดได้คือกันเนาะค่ะเครียดได้คือกันระดับหนึ่งเลยเนาะค่ะ แปดมื้อนี้ก็ถือว่าเด่นแต่ว่าสูตรของเฮาที่สูตรจับสามชุดเต็มมันบ่ค่อยมีอ่า มันบ่ได้นะคะ ก็เลยมันก็เลยไปคนละสเต็ปซะเนาะค่ะ ค่ะสูตรแรกสี่แปดสองสามสิบล่างแปดงวด สองสามสี่เจ็ดงวด แปดสามเจ็ดสองหกงวดแปดสองสี่สามเจ็ดงวด ชนสามหมดทั้งสี่สูตรบ่มากก็มี ล่องสี่สามสูตรบ่มากก็มี ล่องแปดสามสูตรบ่มากก็มีอาจจะมาสอง กับเจ็ดก็มีพี่น้องนะคะสถิติหลายๆครั้งที่เฮ็ดออกมา ค่อนข้างจะไปทานั่นหลายเทียเลยเนาะค่ะ ก็เลยเป็นอ่าเฮ็ดให้ เฮาบ่กล้าฟันเนาะค่ะบ่กล้าฟัน แอดก็จะกะเว้าได้ตั้งแต่ว่า อ่าชอบส่วนตัวเท่านั้นเนาะค่ะเอาให้พี่น้องแคปก่อนเนาะค่ะแอดจะ เอาเบิ่งหลักหน่วยก่อนจังจัง จังไปให้แคปเนาะค่ะ หลักสิบผ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่ะหลักสิบเด้อค่ะพี่น้องนี่ สิบบนอ๋อสิบล่างลาวพัฒนาโอ้ยในเนาะค่ะ สามสี่แปดจะไม่เห็นบ่ค่ะ ไปที่หลักหน่วยบัดนี้ หลักหน่วยล่างสูตรบนได้สอง สองสี่ห้าเก้าสิบงวด สูตรที่สองสองสี่สามห้าสิบงวด อันละสิบงวดชนกันอยู่ที่ สี่กับห้า สิบงวดชนกันอยู่ที่สี่กับห้า นะคะ สูตรที่สามแปดเจ็ดสามหกงวด สูตรที่สี่สี่เก้าหนึ่งแปดชนที่สี่อีกชนสี่อยู่สามสูตร ชนสามอยู่สองสูตรนะคะ ที่หลักหน่วย หามื้อนี้ก็เด่นเด่นพี่น้อง เปิดไปใส่เด่นเด่นบ่มากก็ได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเอานิยายบ่ได้เนาะพี่น้องบางครั้งก็ได้จากรุดจากไปท่าใดก็ไปเอาใจพี่น้องแคปตัดสินใจเอาเองนะคะ แนวทางมันชนหลายเป็นตะเบิ่นบ่พี่น้อง ห้าห้าสามสามไปจังสันสี่สี่ไปจังสันบ่ แอดว่าสิเป็นตะเบิ่นอยู่ได้มื้อนี้จักสิเบิ่นหยังเนาะค่ะ มันชนมาล็อกตอกแตกโคตรเนาะค่ะ สองสองสามสามสี่สี่ห้าห้านี่ล่ะคันเบิ่น แอดว่าดีค่ะ ความมักส่วนตัวสนั่นพี่น้องค่ะ นะคะอันนี้คือสิบ หน่วยล่าง สิบหน่วยบนกับสิบหน่วยล่าง นะคะ อยากให้เขาพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะ อ่าสำหรับเซียนสารคามเพิ่นมาเล่าอยู่เด้อพี่น้องแต่สามน้อยเพิ่นเพิ่นขอพักเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเซียนสารคาม เอามันคือต่ำแต่พี่น้องมันบ่เห็นหมดเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ นะคะ อันนี้คือของเซียนสารคามเนาะค่ะ พี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ ลาวพัฒนาเซียนสารคาม วางเด่นที่ศูนย์กับเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดหกศูนย์เก้าศูนย์หกสามตัวหางเดียวก็คือหนึ่งศูนย์เจ็ด ที่ชุดเต็มของเซียนสารคามพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะ มันจะอาจจะว่างเลี่ยงบ่ได้เนื่องจากว่าแอดขยายกล่องเนาะค่ะ ไปที่ของน้องต้าเนาะค่ะ ของน้องต้า ของน้องต้าวันนี้วางเด่นที่ห้ากับสี่ ห้าเจ็ดห้าสองห้าศูนย์ สี่เจ็ดสี่สองสี่ศูนย์สามตัวหางเดียวคือห้าสี่หก จะมาตัวเก่าบ่พี่น้องลาวพัฒนาเอานิยายบ่ได้เด้ค่ะ บับแบบบับเราเด้ค่ะมาตัวเก่า ของแอดมือนี่ติดบนล่างวางไว้ที่สามสี่ห้า เอฟ ซี ส่งให้แปดเก้าศูนย์เนาะค่ะ เลขวิ่งลูดแอดจับสามกับเก่าพี่น้อง สามสี่สามห้าเก้าสี่เก้าห้าสามตัวหางเดียวคือศูนย์เก้าสามเนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ เอา เดี๋ยวแอดจะยกให้แคปอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ จะเห็นหมดบ่น้อเนาะค่ะพี่น้อง เอฟซีว่าบ่เห็นน่ะนี่แอดขยายกล่องเนาะค่ะ ขยายกล่องออก อ่ะบ่ค่อยเก่งโทรศัพท์ดอกค่ะมีแต่หลานพาเฮ็ดพี่น้องนะคะ เอาลมมาแล้ว อันนี้คือของน้องต้ากับของแอดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะยับไปหาของเซียนให้เนาะค่ะ อันนี้คือของน้องต้ากับของเซียน เอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อค่ะ ที่เขามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นเนาะ อันนี้คือลาวพัฒนาของแอด ติดบนล่างสาม สี่ ห้า เอฟ ซี สองให้แปดเก้าศูนย์พี่น้องวิ่นกันนั่น ตรงนั้นเปอร์เซ็นต์เยี่ยมมากเลยเนาะค่ะ สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แอดว่ามื้อนี้ น่าจะมีให้เห็นเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม มากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเดอร์ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ